จ่ายบิลโทรศัพท์มือถือด้วยกรุงไทย Next บน iOS ทำอย่างไรนะครับผม จริงๆก็น่าจะทั้ง 2 ระบบนะครับ เพราะว่ามีคำถามถามมาในห้อง ICT Room นะครับผมของทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนามูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับผมก็เลยลองไปหาคำตอบมาให้นะครับผมเพราะว่า ก็มีเพื่อนๆตอบกันแล้วในกลุ่มไลน์กลุ่มต่างๆ แต่เพื่อนๆบางท่านที่ประสบปัญหา เอ๊ะทำไม มันปุ่มตรวจสอบข้อมูลไม่เลือกล่ะทำไมต้องมีรหัสลูกค้าวันนี้มา แก้ไขและเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับผมกับผม
13:55 นาที
นายหมอคอมสิทธิโชคนะครับจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับ
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงเนาะก็ปลดล็อก
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
iPhone ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปที่
หน้า ไม่มีการทำงานนิยายอายุโฟลเดอร์การเงิน11แอปรายการ
เดี๋ยวนะครับหา แอปพลิเคชันกรุงไทย
กำลัง การเงินหัวข้อเครม C E บาลูเน็ตเปเน็ต
Next เจอ Next แล้วนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเพื่อเปิดเดี๋ยวลดความเร็วลงนิดนึงเนาะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด เน็ตการหลบเสียงความเร็วการพูด 65%
สัก 65% นะครับเข้ามาในแอปพลิเคชัน Next แล้วนะครับอย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ไปหาเมนูที่ชื่อว่าจ่ายบิลนะครับ
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ปุ่มการแจ้งเตือนออกจากระบบโอนเงินเติมเงินจ่ายบิล
จ่ายบิล1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
Face ID Face ID ลองอีกครั้ง
โอ้โหตรวจสอบหน้า
ลองอีกครั้งลอง Face ID อีกครั้งปุ่มลอง Face ตรวจสอบสิทธิ์
ลอง Face ID ครั้งลอง
Face ID แล้ว
ของผมพอดีเมื่อกี้สแกนไม่ผ่านก็เลยต้องกดลองอีกครั้งนะครับแต่ของใครสแกนหน้าผ่านก็สแกนเลยหรือสแกนนิ้วผ่านก็สแกนเลยหรือไม่ได้ทั้งคู่ก็อย่าลืมใส่รหัสผ่าน
เน็ตจ่ายบิล ข้อ
PIN code 6 หลักเข้ามาในการจ่ายบิลแล้วนะครับก็อยากที่จะจ่ายในส่วนของโทรศัพท์มือถือแบบรายเดือนก็1นิ้วปัดขวามาที่
ปิดปุ่มจับ
ปัดขวาไป
นายสิทธิโชคออมทรัพย์ XX 97.4 ไปยัง
อุ้ย
97.42 บาท
เหลือ97 บาทเองเหรอ
ไปยังค้นหาช่องค้นหาเลือกอยู่รายการโปรดยอดนิยมปุ่ม
ปัดมาที่คำว่ายอดนิยมนะครับก็จะเป็นการรวม รายการยอดนิยมที่คนชอบจ่ายกันเยอะที่สุดเลย1นิ้วแตะ2ครั้งที่คำว่ายอดนิยม
เลือกอยู่ยอดนิยม
พอเขาบอกว่าเลือกอยู่ยอดนิยมให้ปัดขวามาก็จะมีรายการไม่ว่าจะเป็นของ AIS DTAC แล้วก็ TrueMove นะครับผม
หมวดหมู่ปุ่มโทรศัพท์มือถือ
นี่ครับโทรศัพท์มือถือปัดขวา
AIS รายเดือนเครื่องหมายทับไฟเบอร์ 1143
นี่ครับ AIS รายเดือน นี่ครับรวมถึงไฟเบอร์ด้วยปัดขวาครับ
DTAC รายเดือน 1147
DTAC รายเดือนปัดขวาครับ
บิลกลุ่มมูฟทรูทรูมูฟเอชเครื่องหมายทับทรูออนไลน์เครื่องหมายทับทรูวิชั่น
นี่ครับ
1333
บิลกลุ่ม True ได้ทั้ง True Vision Fiber อินเทอร์เน็ตรวมถึง True Move H ด้วยนะครับผมอ่ะสุ่มเอาครับจะเอาอะไรดีเป็นตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวลองทั้ง2ตัวอย่างเลยเอา AIS กับ True ลองที่ True ก่อนแล้วกันเนาะ
DTAC บิลกลุ่มมูฟทรูทรูมูฟเอชเครื่องหมายทับทรูออนไลน์เครื่องหมายทับทรูวิชั่น
เนี่ยบิลกลุ่ม True
1333
คุณมาที่บิลกลุ่ม True ให้1นิ้วแตะ2ครั้งไปอันนี้คือจ่ายรายเดือนของ True ได้ด้วยปุ๊บ
ย้อนกลับปุ่ม
เข้ามาก็จะเจอปุ่มย้อนกลับนะครับพอดีผมไม่มีเบอร์บิลกลุ่ม True ซะด้วยเดี๋ยวสมมุติเอาละกันนะครับให้ปัดขวามา
จ่ายบิล
จ่ายบิล
นายสิทธิโชค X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  97.42
เนี่ย ผมเลยปัดขวามาจนเจอ
กลุ่มมูฟรูทรูมูฟ H รายเดือนเครื่องหมายทับทรูออนไลน์
เนี่ยครับปัดขวามา
1333
ขวาอีก
หมายเลขโทรศัพท์เครื่องหมายทับหมายเลขอินเทอร์เน็ตดอกจัน
เนี่ยหมายเลขโทรศัพท์หรือหมายเลขอินเทอร์เน็ตนะครับช่องนี้มีดอกจันอยู่ก็คือต้องใส่ครับปัดขวาอีกทีนึง
หมายเลขโทรศัพท์เครื่องหมายทับหมายเลขอินเทอร์เน็ตช่องป้อนข้อความ
ผมสมมุติไปเนาะ1นิ้วแตะ2ครั้งที่ตรงนี้ครับเพื่อเปิด keypad ขึ้นมา
กำลังแก้ไข
แล้วแป้นตัวเลขก็จะขึ้นมาครับ
8 0
เนี่ย ผมสมมุติเป็น 0
9 8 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
สมมุติเบอร์นี้ ไม่รู้เบอร์ใครนะครับต้องขออภัยจริงๆเนาะให้เราใส่หมายเลขให้ครบ10หลัก0 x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  แล้วก็คราวนี้ก็ปัดซ้ายย้อนกลับไป
7 6 5 4 3 2 1แถบเครื่องมือเสร็จสิ้นปุ่ม
เนี่ยจะมีปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งที่เสร็จสิ้น
เลขที่อ้างอิง2ช่องป้อนข้อความ
แล้วจะมีตัวหัวข้อเลขที่อ้างอิงเนี่ยโอเคครับให้เราปัดซ้ายย้อนกลับก่อน
เลขที่อ้างอิง2 0 8 8
เนี่ย
8หมายเลขโทร
หมายเลขโทรศัพท์ปัดขวามา
0 8 8 8 8 8 8 8 8
เช็คหมายเลขโทรศัพท์ก่อนว่าตรงไหม
แตะ2ครั้งเพื่อแก้ไข
คุณเจอปุ่มเสร็จสิ้นเมื่อกี้เคาะไปเขาจะปิดในส่วนของ keypad นะครับคราวนี้ปัดขวามา
ที่อ้างอิง2
เลขที่อ้างอิง2อันนี้หลายคนอาจจะงงกันตัวนี้อยู่ใน ใบเสร็จนะอยู่ในบิลแจ้งหนี้ซึ่งหลายคนก็ อาจจะมาใส่รายละเอียดตรงนี้แต่ว่าเอ๊ะบางคนไม่ใส่แล้วเกิดตรวจสอบข้อมูลปุ่มไม่ได้
เลขที่อ้างอิง
เดี๋ยวเราปัดขวามา
ตรวจสอบยอดปุ่ม
เนี่ย คือมี2วิธีการคือคุณอยู่ที่ตัวเลขที่อ้างอิงเนี่ย
เลขที่อ้างอิง2ช่องป้อนข้อความ
ให้1นิ้วแตะ2ครั้งแทนการกดปุ่มเสร็จสิ้นก็ได้ แต่ถ้าเรานะครับผม ไม่ได้ใส่เลขที่อ้างอิงเนี่ยก็
ตรวจสอบยอดปุ่ม
ก็เคาะที่ตรงนี้นิดนึงเลขที่อ้างอิง2แล้วกดเสร็จสิ้นนิดนึงกรณีที่ปุ่ม
ตรวจสอบยอดปุ่ม
ตรวจสอบยอดเนี่ยเขาบอกไม่ให้เลือกเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองตรวจสอบยอดสิเบอร์นี้จะเท่าไหร่เนี่ยกดปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งที่ตรวจสอบยอด
ย้อนกลับปุ่ม
อุ้ยมีค่าใช้จ่ายด้วยขออนุญาตนะครับมีเบอร์นี้จริงๆด้วยขออนุญาตย้อนกลับก่อนนะ
ตกลงปุ่ม
อ๋อ
Error code
เอา error code
ตกลง
ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าน่าจะเบอร์นี้ไม่ได้ใช้งานหรือ ไม่มีค่าใช้จ่ายเหลืออยู่เขาจะขึ้น error code นี้ก็กดที่ตกลงไป ใครที่ขึ้นว่าตรวจสอบยอดเนี่ย
ย้อนกลับจ่ายบิลหัวข้อตรวจสอบยอดปุ่ม
ไม่ให้เลือกเนี่ยอย่าลืมไปกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นก่อนหรือให้กดที่
เลขที่อ้างอิงเลขที่อ้างอิง
เนี่ยเลขที่อ้างอิง2 1นิ้วแตะ2ครั้งไปก็ได้อีก1ครั้งแล้วค่อยปัดขวามาที่ตรวจสอบยอดแต่ ถ้าบางท่านไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องปิดในส่วนของ ตัว keypad โดยการปัดไปที่คำว่าเสร็จสิ้นก่อนครับ อันนี้คือยกตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างก็คือ
ย้อนกลับ
ย้อนกลับมาก่อนนะครับย้อนกลับมาก่อน
ย้อนกลับ เลือกอยู่เยอกลุ่มมูฟทรูทรูมูฟ H เครื่องหมายทับทรูไลเครื่องหมายทับทรูวิชั่น 1,000
เดี๋ยวจะลองเข้ามาที่จ่ายบิลและเลือกที่ยอดนิยม เสร็จแล้วจะไปเลือกที่
E AIS รายเดือน เครื่องหมายทับไฟเบอร์ 1143
AIS รายเดือน คุณมาที่กรุงไทย Next เข้ามา แล้วก็เลือกที่จ่ายบิล สแกนหน้าสแกนนิ้ว หรือใส่เลขรหัสผ่านให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเลือกปัดขวามาที่คำว่ายอดนิยมเคาะเข้าไปปั๊บคราวนี้ปัดขวามาเลือก AIS สำหรับใครใช้
โทรศัพท์
AIS
AIS รายเดือน เครื่องหมายทับไฟเบอร์เลือกอยู่
1 นิ้วแตะ2 ครั้งไป
AIS หมายเลขโทรศัพท์เครื่องหมายทับหมาย
ดังนั้นครับ เลขที่อ้างอิงเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องสนใจ เพราะมีคำถามมาเอ๊ะเลขที่อ้างอิงต้องใส่อะไร ไม่ต้องใส่นะครับแหมวันนี้เสียงหวัดนิดๆต้องขออภัยด้วยหนึ่งนิ้วปัดขวามา
หมายเลขโทรศัพท์เครื่องหมายทับหมายเลขอินเทอร์เน็ต ช่องป้อนข้อความ
เนี่ย AIS ครับเมื่อเข้ามาแล้วปัดมาหาที่หมายเลขโทรศัพท์หรือหมายเลขอินเทอร์เน็ตครับ1นิ้วแตะ2ครั้งคุณจะจ่ายไฟเบอร์ก็ได้
สองครั้งเพื่อแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
โอเค ผมจะใส่นะ
0
0
0 9
9
9 2 2
2ขออนุญาตนะครับ ต้องตัดตอนแล้ว จะได้ไม่รู้รหัสเบอร์โทรผม โอเคครับ ผมใส่หมายเลขผมเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ keypad นะครับ ให้ปัดซ้ายมาที่ปุ่มเสร็จสิ้น
8 7 6 5 4 3 2 1แถบเครื่องมือ เสร็จสิ้น
นี่ เจอปุ่มเสร็จสิ้นแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
เสร็จสิ้น รหัสลูกค้า ช่องป้อนข้อความ
รหัสลูกค้าสนใจไหม ไม่ต้องไปสนใจครับ ปัดขวามาต่อ
ตรวจสอบยอด ปุ่ม
จะมีปุ่มตรวจสอบยอด ถ้าคุณกดปุ่มเสร็จสิ้นเนี่ย ก็ไม่ต้องเข้าไปที่รหัสลูกค้าหรือใด ๆ เลย ปัดมาที่คำว่าตรวจสอบยอดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
ตรวจสอบยอด
โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
277.13 ช่องป้อนข้อความ
277.13 บาทสำหรับผม ถ้าคุณต้องการจ่ายก็ปัดไป
บันทึกช่วยเหลืออีก3ช่องป้อนถัดไปถัดไป
ถัดไปนะครับ
เลือก
แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันจ่ายไป แต่ผมขออนุญาต นี่แหละครับว่าวิธีการนะครับในการจ่ายบิลมีคำถามมาเอ๊ะรหัสลูกค้าต้องใส่ไหม
แถบสลับแอปเน็ตเน็ต
ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่คุณจะต้องกดที่ปุ่มเสร็จสิ้น หรือเคาะเอาไปที่รหัสลูกค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่ากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นง่ายกว่านะครับพอกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นแล้วก็ไปที่ปุ่มตรวจสอบข้อมูลได้เลย เพราะหลายท่านไปติดอยู่ตรงเอ๊ะเราต้องหารหัสลูกค้าจากที่ไหนไม่ต้องหานะครับ ก็เป็นอีกทิปเทคนิคหนึ่งที่นำมาแนะนำกับคำถามนี้มีคำตอบนะครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus สำหรับผู้ใช้งานกรุงไทย Next บนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ก็คงจะเหมือนกันก็คือมีช่องใส่รหัสลูกค้าหรือรหัสตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่ใส่แค่เบอร์โทรศัพท์เลขที่ไฟเบอร์หรือ True Vision ใส่ช่องแรกให้เรียบร้อยแล้วกดตรวจสอบข้อมูลได้ทันที แต่ว่าอย่าลืมกด done หรือกดปุ่มเสร็จสิ้นให้เรียบร้อยก่อน ปุ่มตรวจสอบข้อมูลก็จะกดได้ ไม่ใช่ไม่ให้เลือกนะครับต้องกดได้ ใครติดปัญหาใดก็ติดต่อสอบถามได้กับบริการหมอคอม 1414 Plus จากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนามูลนิธิคนตาบอดไทย วันนี้สิทธิโอกวรินันท์นำสื่อความรู้ดีๆมาฝากกัน ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้า ถ้าอะไรดีนะ ถ้าวันนี้ฟังจบเพียงแค่นี้ ก็ต้องบอก แบบมิหมีหรือแบแบว่า <laughs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย